พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพกิจกรรม การขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทางไกลของกลุ่ม Yamaha Super Tenere Thailand ซึ่งครั้งนี้เป็นทริปใหญ่ประจำปี สองพันสิบเจ็ด จัดขึ้นปีละหนึ่งครั้งครับ โดยมีเป้าหมายอยู่ที่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา โดยกิจกรรมในวันนั้นได้มีการนัดรวมตัวกันอยู่ที่ปั๊มปตทแก่งเซียน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยมีรถทั้งหมดมารวมตัวทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบสอง คัน นับเป็นการรวมตัวที่มากที่สุดของประเทศไทยนะครับของกลุ่ม Super Tenere Thailand สำหรับ Yamaha เอ็กซ์ ที แซด หนึ่งพันสองร้อย Super Tenere นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์ Enduro สไตล์ Adventure Touring ที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก เพราะมันคือมอเตอร์ไซค์ที่ไปได้ทุกที่ที่มีทาง เครื่องยนต์สี่จังหวะ สอง สูบเรียง Double Overhead Camshaft แปด วาล์ว สี่ วาล์วต่อสูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปริมาตรรวมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี รุ่นนี้ออกแบบเพลาข้อเหวี่ยงเป็นแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ให้การจุดระเบิดที่คล้ายคลึงกับเครื่องยนต์ L-Twin หรือว่า V-Twin นั่นเองครับ ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดทำได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที เป้าหมายของการเดินทางในวันนั้นก็คือแมกไม้รีสอร์ทนะครับ ซึ่งอยู่ที่สังขละบุรีบรรยากาศเป็นแบบกันเองครับ ทุกคนแบบเพื่อนๆมาเจอกัน ปีละครั้งสองครั้งนะครับ และครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่ โดยมีคุณชาญชัยศรีสุวรรณหรือพี่น้อยของเรานะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มของ เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ด้วย และเป็นคนที่มีมอเตอร์ไซค์มากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ Super Tenere ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ท่านชื่นชอบ ต้องบอกเลยครับว่าพี่น้อยนั้นมีการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวทุกๆปี ปีละหลายๆครั้ง และคนนี้ก็คือคุณชานนท์ทองสุขนะครับแม่งานในครั้งนี้เป็นผู้หาสถานที่รวมถึงเส้นทางเดินทางนะครับว่าเป็นอย่างไร หลังจากกินเลี้ยงสบายๆตลอดทั้งคืนแล้วนะครับในช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งก็เตรียมพร้อมเดินทางออกไปยังจุดท่องเที่ยวต่างๆของกาญจนบุรีโดยมีเป้าหมายอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับเป็นเขื่อนน้ำที่ทุกคนต้องการถ่ายภาพหมู่ร่วมกันสำหรับกิจกรรมของกลุ่ม Super Tenere นั้นเป็นการเดินทางท่องเที่ยวแบบทางไกลจริงๆนะครับทุกคนต้องการขับขี่เพื่อความสนุกสนาน ไม่มีใครขับขี่แบบซิ่งท่องเที่ยวที่เน้นความเร็ว ทุกคนเน้นความปลอดภัยครับเพราะฉะนั้นการขับขี่แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมผู้ใช้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วๆไปสำหรับ Yamaha เอ็กซ์ ที หนึ่งพันสองร้อย แซด Super Tenere นั้นนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบใช้คันเร่งที่ทุกคนอาจไม่ทราบมาก่อนว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกของโลกที่ใช้คันเร่งแบบ วาย ซี ซี ที หรือ Yamaha Shift Control Throttle เป็นคันเร่งไฟฟ้าแบบมีสายนะครับ โดยที่ต้องการเน้นให้เห็นว่าถ้าเมื่อไหร่มีปัญหาเรื่องของไฟฟ้า คันเร่งยังทำงานได้ นี่คือข้อดีของ Yamaha วาย ซี ซี ที ครับ นอกจากนี้แล้วยังมี สอง Riding Mode ก็คือโหมดสปอร์ตและก็โหมด Touring เน้นความเร็วก็ปรับไปที่สปอร์ต ถ้าเน้นท่องเที่ยวก็ปรับมาที่โหมด Touring นะครับ เพราะฉะนั้น สอง โหมดที่ว่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับมอเตอร์ไซค์เดินทางไกลอย่างเช่น เอ็กซ์ ที แซด หนึ่งพันสองร้อย Super Tenere คันนี้ สังเกตดูเจนะครับว่ามอเตอร์ไซค์แนว Enduro Touring ขนาดใหญ่ เน้นการเดินทางแบบผจญภัย จะมีการตั้งกระเป๋าด้านท้าย ด้านหลังนะครับสองใบสามใบ สามารถเก็บสัมภาระได้อย่างมากมายทีเดียว หลายๆคนในกลุ่มนี้เดินทางไกลมาแล้วทั้งประเทศไทย มาเลเซีย เวียดนาม ลาว เขมร จนถึงเมืองจีนก็ไปมาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางในเมืองไทยที่ว่านี้สังขละบุรีต้องบอกเลยครับว่าธรรมดาเป็นอย่างยิ่ง จุดท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ก็คือช่องเขาขาดครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทุกคนนั้นมาดูแล้วก็ต่างทึ่งไม่ได้กับอดีตที่ผ่านมาของสงครามมหาเอเชียบุรพา มีการสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะจากเมืองไทยของเราไปยังพม่า นี่คือผลพวงสงครามโลกครั้งที่สองที่เกิดขึ้นกับเมืองไทย เมื่อกว่า แปดสิบ ปีมาแล้ว มันเป็นภาพแห่งความหายนะที่เกิดขึ้นกับทุกประเทศที่เกี่ยวข้องกับสงคราม นี่คือช่องเขาขาดครับ เป็นช่องเขาที่มีการผ่าลงไปเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะไปยังพม่า ทุกคนมาถ่ายภาพเก็บเป็นที่ระลึกกันครับ นานๆมาสักครั้งหนึ่ง ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับที่ขับขี่รถท่องเที่ยวทางไกลแบบบิ๊กไบค์พยายามเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง อย่าใช้ความเร็วเกินไปนะครับ เพราะว่ารถบิ๊กไบค์นั้นมีความเร็วสูง แรงม้าก็สูง คันเร่งที่อยู่ในมือนั้นหลายคนเนี่ยใช้เกินความจำเป็น พลาดพลั้งขึ้นมานะครับหลายคนก็ไม่มีโอกาสกลับมาที่บ้านได้ ต้องบอกเลยครับว่าหลายคนสูญเสียไปอย่างน่าเสียดาย ให้ดูกลุ่ม Super Tenere กลุ่มนี้เป็นตัวอย่างครับ ทุกคนท่องเที่ยวทางไกลอย่างแท้จริง เน้นบรรยากาศ เน้นการพูดคุย มิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และคืนที่สองของการเดินทางก็มารวมตัวกันอยู่ที่หลุบพญารีสอร์ทนะครับของกาญจนบุรีอีกแห่งหนึ่ง คงมีหลายคนสงสัยครับว่า มอเตอร์ไซค์ Enduro ขนาดใหญ่คันนี้สามารถทำ top speed ได้เท่าไหร่ จากการขับขี่ทางไกลนั้นทำได้เกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างสบายๆครับ หลายคนทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบ ก็มี แต่ว่าการเดินทางแบบนี้นะครับทุกคนใช้ความเร็วเพียงแค่ร้อยกว่าๆก็เพียงพอต่อการเดินทางแล้ว และในค่ำคืนนั้นที่หลุบพญารีสอร์ทนะครับทุกคนก็ได้พบปะสังสรรค์พูดคุยกันอย่างเป็นกันเอง กับกิจกรรมปาร์ตี้ยามค่ำคืน โดยมีนะครับคุณชานนท์ทองสุขนะครับแม่งานครั้งนี้ขึ้นมากล่าวเป็นคนแรก ตามมาด้วยคุณการทรงวุฒิชัย ประธานกลุ่มของ Super Tenere Thailand ขึ้นกล่าวคนที่สอง ต่อด้วยพี่น้อยชันชัยศรีสุวรรณนะครับประธานกลุ่ม เอฟ เจ อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ซี ซี Thailand และในช่วงนี้มาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณการทรงวุฒิชัย ประธานกลุ่ม Super Tenere Thailand กล่าวไว้อย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ผมการทรงวุฒิวิชัยนะครับ ตัวแทน Super Tenere Club Thailand นะครับ วันนี้เรามาทริป สองพันสิบเจ็ด Super Tenere Meeting ที่เมืองกาญนะครับ วันนี้สถานที่ที่เราพักก็คือหลุบพญา เรามากันตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เสาร์ที่ ยี่สิบห้า แล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบหก วันกลับนะครับ เรามา สอง คืน สาม วัน ก็เป็นประจำสำหรับทริป Super Tenere Thailand นะครับ ที่เราจะจัด meeting ประจำปีกันปีละครั้ง โดยครั้งนี้ก็มีสมาชิกมาร่วมทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง คันนะครับ แล้วก็มี สอง คันที่กลับไปก่อนนะครับ ก็ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่มีสมาชิกเข้าร่วมเยอะมากขึ้นนะครับ และคิดว่าคงจะมากขึ้นมากขึ้นทุกๆปีนะครับ ก็ขอขอบคุณทาง ยามาฮ่าที่ได้ร่วมส่งรถ service มา บริการพวกเราในขณะที่ ขับขี่ในระหว่างทริป แล้วก็ขอขอบคุณทางยามาฮ่าที่จัดของรางวัลมาให้ร่วมสนุกในงานนะครับ โดยปีหน้าปี สองพันสิบแปด ทริปประจำปีของเราเราก็จะจัดที่ภาคอีสานนะครับ ส่วนจังหวัดนี่เดี๋ยวจะมีการ confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันเวลาที่จะจัดก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็ถือเป็นวันที่สองนะฮะเป็นวันที่ต้องล่ำลากันนะฮะแต่ที่อยู่กันมาสองวันที่ผ่านมานะฮะถือว่าเรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันแน่นแฟ้น ดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะฮะและจะทำอย่างนี้ให้มันดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับ
โอเคผมผมชื่อพีเจแล้วก็ผมขี่ขี่ motorbike Super Tenere สี่สี่ปีแล้ว อ่าเป็น ผมชอบชอบมอเตอร์ไซค์แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์มากเลย อันนี้เป็นเป็นเป็น simple simple เนี่ย เนี่ยไม่กินน้ำมันเยอะ แล้วก็spare part ก็ถูกมาก แล้วก็ทุกคน เป็นทำแบบนี้ใช่ไหมก็มีปัญหาเนี่ยทำเองก็ได้ แล้วก็วิ่ง วิ่งสบายมากเลยนี่ ไปลาวไปเวียดนามไปจีน ทุกประเทศมันมีปัญหานะครับ แล้วก็ผม happy มากเลยในเป็น คันแบบนี้นะครับผม ทำทริปเป็น Super Tenere Club Thailand แล้วก็ผม มีเพื่อนเยอะ ผมคิดว่านี่เป็นเพื่อนเยอะเป็น happy ใจดีมากเลยนะครับใจสบายใจนะครับ แล้วก็ชอบมากเลยนี่ แล้วก็ผม เจอกันที่นา อีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
และนี่ก็คือความสำเร็จของกลุ่ม Yamaha Super Tenere Thailand กับทริปใหญ่ประจำปี สองพันสิบเจ็ด ที่สังขละบุรี กาญจนบุรีครับ ส่วนทริปย่อยหรือว่าปีหน้าทริปใหญ่ของปี สองพันสิบแปด จะเป็นที่ไหนอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้า เอาละครับ เวลาของรายการในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้ว พบกับผมได้ใหม่ สุรชัย พันธ์เพิ่มพูนในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ